แฟนอีกคอลเลคชันใหม่ค่ะพี่แนทเป็นยังไงบ้าง
ก็วันนี้ My Only Sunshine นะคะ ก็เปิดตัวอีกแล้วสิ้นปี collab กับน้องณิชาค่ะณัฐณิชา
ทำไมรอบนี้ถึงเลือกเป็นณิชา
คือจริงๆ เรามีโอกาสพูดคุยกันมาสักพักแล้วอะค่ะ ตั้งแต่จริงๆ เวลาเราทำแบรนด์เราก็มีแผนเป็น yearly อยู่แล้ว ซึ่งปีที่แล้วเนี่ยเราก็มีการวางแผนว่าปีนี้เราจะมีพี่แอนต้นปี แล้วก็มีณิชาสิ้นปี ซึ่งเราก็รู้สึกว่าเป็น character สองคนที่แตกต่างกัน แล้วก็ เรารู้สึกว่าเราสนุกอะกับการนำเสนอสองท่านนี้มากๆ แล้วก็เป็น character ที่แตกต่างกันเสื้อผ้าออกมาก็แตกต่างกัน แต่ยังเป็น My Only Sunshine อยู่
พี่แนทมีส่วนช่วยไหมคะคอลเลคชันนี้
หัวเราะ
หัวเราะ
ไม่ผม เหมือนแบบตรวจสคริปต์เขาอยู่ไงว่าพูดครบไหมอะไรเงี้ยเผื่
เราเป็นคนเขียนสคริปต์เหรอคะ
อมีอะไรตกหล่นจะได้ใส่
อ๋อจะได้เสริม
ไม่ใช่คือพอมันเป็นแบบงานของเขาเนี่ยเขาก็จะเข้าสู่ work mode ก็จะเป็นอย่างเงี้ยก็จะแบบ ตั้งใจจะแบบอะไรเงี้ย <laughs> ปกติจะ relax กว่านี้เยอะฮะ
อ๋อ มีส่วนช่วยคุณภรรยายังไงไหมคะ
ก็ บางทีถ้าเขาอยากได้คำแนะนำอะไรยังไงเขาก็คุยด้วยแต่ว่าเอาจริงๆเสื้อผ้าผู้หญิงผมก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้สันทัดอยู่แล้ว
เผื่อก็ถามก็เห็นว่าใส่แบบไหนผู้ชายถึงจะมอง
เฮ้ยแต่เอาจริงๆอันนี้พูดแบบไม่ได้
เนี่ยมองไหมมองไหมแบบเนี้ย
แบบ
เขาไม่เคยเห็น
ไม่ ได้พูดแบบกลัวภรรยานะฮะแต่ว่า ผมชอบคอลเลกชันนี้มากที่สุดตั้งแต่เขาทำมา
จริงเหรอ
อันนี้จริงอันนี้จริงอันนี้จริง
เพราะว่าอะไรคะเพราะว่าอะไรคะ
ไม่ผมว่า คือบางที คือ My Only Sunshine มันมีความแบ๊วอยู่แล้วใช่ไหมบางอันผมรู้สึกมันแบ๊วไป มันแบ๊วไปสำหรับผมผู้หญิงแบบ ดูหวานไปอ่ะแต่วันนี้ผมว่ามันมีความเซ็กซี่มีแบบ
ไป ตอนเล็กๆหวานๆเปรี้ยวๆเท่ๆ
ผมว่ามันมีอะไรบาง มันมีความเปรี้ยวอยู่ ก็เลยว่า มันเป็นคอลเลกชันตั้งแต่ดูมาผมชอบคอลเลกชันอันนี้มากสุดลงตัวที่สุด
จริงๆเขาก็เมื่อกี้เขาไม่แอบกระซิบแล้วว่าเขาชอบนึกว่าเขาให้กำลังใจไปอย่างนั้นเพราะเห็นเราเครียดอยู่
ไม่ชอบจริง ผมยังซื้อจะซื้อใส่เองเลยเนี่ย
เดี๋ยว
เฮ้ยเขาซื้อไปแล้วนะ
ไม่พูดเล่นไม่
กางเกงคาวบอย
ไอ้เกงคาวบอยแต่ผมให้ผม
อ๋อ เรานึกว่าจะเสื้อ
ไม่ อ๋ออยู่ที่บ้านผมแอบแต่งตัวอย่างนั้น ไม่ได้เลย ไม่มันมีกางเกงคาวบอยอยู่ตัวหนึ่ง
ที่มีอาใส่
ที่พี่อาร์ตใส่แล้วก็ผมว่ามีอภิสิทธิ์พิเศษผมก็เลยบอกทางทีมดีไซน์ว่าแบบ ช่วยเลาะไอ้เฉพาะไอ้ตัวอะไรนะไอ้
ลูกไม้เพราะว่ามันแบบผู้หญิงไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ลูกไม้แบบลูกไม้ชีฟองอะไรเงี้ยมันแบบ มันดูเป็นแบบชุดชั้นในผู้หญิงไปนิดหนึ่ง แต่สวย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 
เป็นไงพอใจกับ13ชุดที่ออกมาไหมคะพี่นัท
คือจริงๆคอเนี้ยพอเราทำเสร็จอะแนทชอบมากส่วนตัวคือได้บอกทุกคนว่าเฮ้ยแนทชอบคอลเลคชันนี้มากๆแล้วแนทก็ภูมิใจแล้วก็ดีใจกับมันมากๆก็ต้องขอบคุณทีมงานแนททุกคนนะคะทีม My Only Sunshine ทุกคนที่ทำงานหนักมากตั้งใจมากๆแล้วก็ขอบคุณน้องณิชาด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่าน้องเป็น inspiration ทำให้คอลเลคชันนี้ออกมาดีแบบนี้ค่ะ
อันนี้หาซื้อได้ที่ไหนยังไงคะตอนนี้
ก็ตอนนี้นะคะช็อปได้ วันนี้ทุกช่องทางนะคะทุกช่องทางออนไลน์แล้วก็หลังวันที่ 14 นะคะเราจะมีที่คอมมาแอร์สยามเซ็นเตอร์ เซ็นทรัลภูเก็ตแล้วก็เซ็นทรัลศรีราชาค่ะ
แล้วก็ออนไลน์ด้วยอยู่แล้วใช่ไหม
ตอนออนไลน์เราขายวันนี้อยู่แล้วแต่หลังวันที่ 14เป็นต้นไปเราจะมีขายในช็อปค่ะใน store
โอเคต้องรีบซื้อนะฮะเดี๋ยวจะหมดซะก่อน
แล้วก็
ใน
ใช่
ได้ส่วนแบ่งด้วย
ถ้าไม่หมดเดี๋ยวผมต้องรับผิดชอบเอง
แต่เขามาเปิดบิลให้นะเมื่อเช้า
อุ้ย
ซื้อไปแล้ว2ตัว
เป็นการเอาเรื่องเอาชัย
เป็นคนที่ 3คนที่3ที่มาซื้อ
ใช่
จ่ายเต็มเนาะ
แน่นอนฮะ
ไม่ลดไม่ลดไม่ลด
ถ้าอยากเข้าบ้านแบบ
จ่ายตังค์ไว้ก่อน
อยากแบบปลอดภัย
ปลอดภัยนะฮะก็ ต้องจัดเต็มฮะ
อ่ะเมื่อกี้ที่จับท้องคืออะไรคะ
จับท้องคืออะไรคะเมื่อกี้นี้
อะไรนะคะ
เมื่อกี้พี่นั้น
เขาแกล้ง
ทำไมนึกว่าจะมีข่าวดีตื่นเต้นเตรียมกรี๊ดแล้วเนี่ย
กำลังจะแสดงความยินดี
เนี่ยเมื่อ
ยังไม่ใช่
เตรียมกรี๊ดเลยอ่ะ
กี้นะยังแซวกับแพทริเซียเลย
คนที่ท้องไม่ใช่คนนี้ใส่ชุดนี้ด้วยนะ
แพ้
แพท
แอด
เมื่อกี้แซวว่าแพทแต่งตัวเหมือนกันทุกคนก็คิดว่าเจ้ท้องแน่เลยอ่ะ ไม่ค่ะยังค่ะยังค่ะ
นึกว่าจะมีข่าวดีต้อนรับปลายปี
ก็
ไหม
ฮะ
พูดนะพูดสิ
อะไรนะ
จะมีข่าวดีต้อนรับปลายปีไหม
ไม่คือยังไงก็คือ
<laughs>
ก็พูดได้เหรอไง
ฮะ
ถือเคสเหรอ
คือครับ ฮะ
ถือเคสเหรอคะ
เปล่าแค่เช็ค
ยัง
มี
เขา
อีกมีอีก
คือเราไม่
เมื่อกี้มีอะไร
ได้มีปรึกษากันมาว่าแบบจะพูดอะไรยังไงก็เลยแค่ถามว่าสะดวกคุยแค่ไหนแค่นั้นเองก็คือถ้าสะดวกคุยก็จะเล่าให้ฟังก็ได้แต่ว่า
เลิกลากมีพิรุธมากเลยนะ
ก็มีแผนค่ะก็มี
ก็คุยกันไว้
ก็คุยกันอยู่
ก็เป็นจุดเริ่มต้น
แสดงว่าแผนจากที่เคยไม่ได้คิดว่าอยากจะมีตอนนี้ก็เริ่มแบบว่าอยากจะมี
กำลังจะเริ่มต้น
เริ่มคิดมากขึ้นเริ่มวางแผนแล้ว
กำลังถ้าจะตอบตรงๆก็คือ กำลังพยายามปรับเวลาของชีวิตของตัวเองเพราะจริงๆตัวแนทอะ นาย hyper เหมือนกันแล้วแนทก็ทำงานเยอะมากๆเลยอนันดาก็ทำงานเยอะมากๆซึ่ง กว่าจะแบบเราเป็นแม่ได้เราก็ต้อง slow down กับ pace ของตัวเองนิดนึงซึ่งแนทอยู่ในจังหวะที่แนทกำลังคิดว่าโอเคอาจจะมี next step ในชีวิตแนทกำลังจัดการกับ
ระบบตัวเองอยู่
การระบบของตัวเองแล้วก็พยายามดูแลสุขภาพแล้วก็ตอนนี้ก็มีการไปเช็คกับคุณหมอบ้างว่าโอเคเราพร้อมแค่ไหนมีอะไรที่เราต้องบำรุงยังไงบ้างอะไรเงี้ยอย่างคุณแม่เขาก็จะเชื่อในสายจีนก็ให้กินกระเพาะปลาให้กินกระเพาะหมู
ตอนนี้ก็คือบำรุง
ให้กินโสม
ผมก็เพาะห หมู
ใช่เพราะเขาก็บำรุง
คุณแม่เขาส่งอะไรมาเต็มไปหมดเลยอ่ะ
เยอะมากเลยอ่ะ
เออ
อ่า
แล้วก็ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนที่แบบพยายามเตรียมสุขภาพอะค่ะเพราะว่าสำหรับแนทอะแนทรู้สึกว่าจะมีเลยอะในคนที่ทำงานเยอะอย่างพวกเราอะส่วนตัวนะเท่าที่เห็นประสบการณ์ของเพื่อนเพื่อนเพื่อนที่ผ่านมาอะไรเงี้ยพออยากมีก็ไม่ได้มีได้เลยแนทก็เลยกลับมาที่ step ที่แนทรู้สึกว่าขอลองไปดูแลสุขภาพตัวเองก่อนแล้วก็พยายามคุยกันเยอะมากๆว่าโอเคถ้าเรามีเราอยากจะไปในทิศทางไหน แล้วก็เดี๋ยวว่ากันเนาะ
อันนี้จะแบบ ธรรมชาติไปเลยหรือว่าเราจะปรึกษาคุณหมอใช้วิธีวิทยาศาสตร์ไปเลยคะ
<laughs>
ก็
เพื่อความ
ดูให้ครบนะดูให้ครบเพราะว่า คืออย่างนี้ว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นใช่ไหมก็เลยเรามองเป็นแบบทุก option แล้วก็เราอยากเข้าใจ ไอ้ตรงนี้ให้แบบ พยายามหาข้อมูลให้มันครบที่สุด รวมทั้งผมก็คุยกับเพื่อนๆผมที่เพราะว่าเพื่อนๆผมหลายคนก็เริ่มแต่งงานมีลูกกันแล้วใช่ไหมครับผมก็ ไปปรึกษาว่ามันเป็นยังไงนั่นนี่เราต้อง adjust ชีวิตยังไงบ้างเนี่ยเขาก็จะถามประจำอ่ะเจอใครเขาก็จะถามว่าแบบ
ค่ะ
มันเป็นไงชีวิตเปลี่ยนไปเยอะไหมมันจะเหนื่อยไหมอะไรเงี้ยก็ คือมันเหมือนแบบ มันอยู่ใน มันเพิ่งผ่านจุดที่เราตัดสินใจกันว่า
จะมีนะ
อ่ะลองดูแล้วกัน แล้วก่อนที่จะแบบ officially เป็นแบบวันเริ่มเนี่ยเราแค่ช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงที่เราไปแบบไปหาข้อมูลให้มันแบบครบถ้วน
ตอนพี่แนทเขาหาหมอพี่นันดาต้องไปเช็คด้วยไหมคะว่าสุขภาพของเรามันฟิตปังไหม
เช็ค ก็ต้องเช็คด้วยฮะใช่ฮะก็กำลังเข้าคอร์สอยู่ฮะ
ผลออกมาว่า
กำลังโดนเข้าคอร์สอยู่ต้องกินนี่กินนั่นต้องนอนเป็นเวลาเรื่องนอนอ่ะตัวดีเลย
ก็คือไม่ได้โดบแค่ทางพี่แนทพี่นันดาด้วย
ใช่ก็โดบกันหมดทุกคนนะตอนนี้
ทั้งสองท่านมองภาพกันไว้ไหมคะว่าแบบจะเป็นคุณพ่อคุณแม่แบบไหนอะไรเงี้ยค่ะ
คุยกันบ่อยนะก็คือมันเป็นข้อสงสัยที่ผมว่าเรามีกันทั้งคู่อะฮะนี่เขาก็ชอบถามว่าแบบ
ใช่
จะเลี้ยงยังไงจะเลี้ยงอิสระแค่ไหน เขาโตมาเขาจะเป็นไงถ้าเป็นผู้หญิง จะเป็นยังไงถ้าเป็นผู้ชายจะเป็นยังไง ถ้าเป็นผู้หญิงแล้วฉันจะตกกระป๋องไหมหรืออะไรเงี้ยมีอ้ย่างงี้ด้วย
โอ ใช่นะรู้สึกว่า
เขาก็มีบ้างเขาก็มีบ้าง
ถ้าเกิดเขามีลูกผู้หญิงอะ น่าจะเป็นแบบน่าจะ ตกกระป๋องทันทีเลย
เราจะเป็น number two อย่างเงี้ยหรอ
ใช่แบบแซว
แล้วพี่อนันดาตอบไปว่ายังไงบ้างคะพอพี่แนท
อ๋อแน่นอนฮะ
อ้าว
เขาบอกเลยว่าถ้าเกิดมีลูกนะ
ไม่
priority อ่ะจะเป็นของลูกก่อน สมมติถ้าจะขับสมมติต้องไปรับลูกกับไปรับยูไอไปรับลูก บอกเลยจริงไหมคะ
อ๋ออันนี้ก็เรื่องจริงใช่
แล้วไม่กลัวเขาน้อย
<laughs>
ไม่แต่ว่ามันก็ทั้งสองทางไงถ้าสมมติว่าคือไอเดียของเราคือที่เราบอกไงว่า
ใจ
มันอยู่ในช่วงที่เรากำลังตัดสินใจใช่ไหมแล้วก็พอเราตัดสินใจแล้วว่าอ่ะลองดูเนี่ยคือผมว่าจุดแรกที่จะทำให้เราแบบ step take step นั้นได้จริงๆก็คือการที่เราต้องมองเห็นว่าเราต้องทุ่มเทชีวิตของเราให้กับ อีกชีวิตหนึ่ง ซึ่งมันก็แน่นอนแหละฮะคือถ้าสมมติว่า เขาจะรับลูกหรือรับผมก่อนเขาก็ต้องไปรับลูกก่อนอยู่ดีอะไรเงี้ย
แสดงว่าถ้ามีลูก
ถ้าพ่อต้องเดิน
เลยกลับ
เท้ากลับบ้านก็เรื่องของพ่อไปอะไรเงี้ย
แสดงว่าถ้ามีลูกก็เห่อะเหมือนกันถ้าพี่อนันดา
ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่า ผมเป็นเด็กที่โตมาแบบแปลกๆเหมือนกันนะแบบมีพ่อแม่ฮิปปี้หน่อยแล้วก็แบบ ก็เลยไม่ได้รู้จัก อะไรอ่ะคือแบบเราไม่ได้อยู่ในโลก spoil
อ่าอ่าอ่า
มันก็เลยแบบไม่คุ้น แต่ผมไม่รู้ว่าตัวผมเองจะเป็นยังไงเพราะว่าตอนเด็กผมไม่เคยเจอผมก็อาจจะเป็นแบบฝั่งตรงข้ามก็ได้
เป็นแนวสู้ชีวิต
ก็อาจจะแบบไม่รู้ผมอาจจะเป็นแบบพวกแบบเฮ้ยอย่าเข้าใกล้ลูกกูอย่า
อ๋อ
อันนี้ไม่รู้มันยังไม่เกิดขึ้นยังไม่เกิดขึ้น
ยัง มันยังนึกไม่ออก
เอาจริงๆนะแนทอะ ยังไม่นัดกันนะแต่ก่อนไม่เคยคิดว่าจะมีลูกกันเลยเอาจริงๆตอบตรงๆเลยยังนึกไม่ออกว่า แบบตัวเองจะเป็นแม่ยังไงหรือเขาจะเป็นพ่อยังไงคือปกติอะนะทำอะไรชอบแบบวางแผนก่อนอะไรเงี้ยแต่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบ คิดยังไงก็
ไม่ตก
มีไม่ออก
คิดไม่ตกอะยังรู้สึกว่า
มันมีจุดไหมคะที่แบบรู้สึกว่าเอ้ยเราอยากมีแล้วค่ะทั้งคู่แบบมันมี moment แบบ magic moment พิเศษอะไรไหมที่รู้สึกว่าเราอยากมีเขาแล้ว
มันไม่ขนาดนั้นเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เรา ก็พูดตรงๆก็ ไตร่ตรองมานานเหมือนกันนะเพราะว่าเอาแบบพูดแบบตรงไปตรงมาเราไม่ได้คิดว่าจะมีตั้งแต่แรก
อ่า
แล้วก็ไม่เคยมีแรงกดดันจากแบบจากทางรอบข้างครอบครัวหรืออะไรก็ตาม
ครอบครัวเราค่ะ
แต่พอแต่งงานเสร็จปุ๊บโอ้โหมาหมดเลย มาเป็นกองทัพเลยหลานหลานมายังหลานมายัง
<laughs>
ซึ่งตอนแรกเราไม่
คือคนเชียร์
ได้คิดแต่ว่า
จนรู้สึกว่า จนอยู่ๆความคิดเรื่องมีลูกแบบเหมือนโดนพูดทุกวันโดนถามทุกวันจนรู้สึกว่าในสมองคิดว่า
กรอบ
ก็โดนล้างสมองไปแล้วเรียบร้อย
เออ ต้องมีลูกอะ
ตอนนี้กลายเป็นลูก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 
<laughs> จากแบบไม่เคยคิดอะไรเงี้ยก็เลย ยังตอบไม่ได้ว่าจะเป็นยังไงแต่ ใจนัทเองอะนะอยากเลี้ยงเขาให้แบบเขาช่วยเหลือตัวเองได้แล้วก็มีความแบบ independent อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันโตมาแบบที่เราเป็น
ใช่
อ่ะก็รอลุ้นนะคะ
วางว่าจะมีกี่คนดี
ครับ โอ้
คนแรกมาก่อน
ผม ว่าเริ่มคนแรกก่อน
เอาคนแรก
คนแรกเอาคนแรกไม่ต้องแพ็คคู่ใช่ไหมคะ
แล้ว
มี
ไม่ไม่ไม่
อันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันทีละคน
limit ไหมคะว่าจะต้องภายในช่วงไหนอะอย่างครอบครัวคุณจีนจะต้องแบบเป็นปีมะเสงหรือปีอะไรอย่างเงี้ยมี
ปีอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
ไหม
สายมูบอกเข้าไป
ปีหน้าพึบพึบ
ก็
แต่ตอนนี้หลุดแล้ว
พึบ
ก่อนหน้านี้เคย มีแบบแรงกดดันมูเข้ามาบ้าง
คือ คือก่อนหน้าเนี้ย เอาจริงๆก็มีแรงกดดันว่าอยากให้มีปีนี้อะไรเงี้ยตั้งแต่ต้นปีแล้วก็สิ้นปีอะไรเงี้ยแต่ schedule ของเราสองคนมันไม่ได้จริงๆอะไรเงี้ยรู้สึกว่า
มันไม่ได้
คือยังไง
เราต้องเอาความพร้อมก่อนอะ
ปี
กลัว
ดีแล้วที่เขาคิดอย่างนี้
ใช่ใช่ใช่
ตอนแรกกดดันยิ่งไปก็เลยว่า ต้องตอนนี้เลยต้องจัดตอนนี้เลย
ไม่ไม่
อะไรวะ บ้าไหมเนี่ย มังกรทองเราต้องได้มังกรทอง
เออ
เรา
สรุปว่า
ไม่ไม่
ก็แบบ
มังกรไม่มา
โอ้กดดันอ่ะ
ไม่คือตอนแรกก็มีเคลิ้มๆแต่แบบ ถ้ามาถามตัวเองจริงก็บอกเขาว่าเออยังไม่พร้อมเพราะว่าปีนี้งานเราเยอะมากๆเลยแล้วก็ยัง manage ตัวเองไม่ได้แล้วก็เดินทางตลอดเลยแล้วเราก็มีอีกหลายโปรเจกต์ที่กำลังจะเข้ามาอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า เดี๋ยวว่าการตอนนี้เขาก็เลื่อนไปว่าอ่ะงั้นมีปีหน้าอะไรเงี้ยแต่
ยังดวงดีอยู่นะ
ใช่ใช่ใช่แล้วก็เราก็คิดนะว่าเฮ้ยถ้าเกิดปีนี้ skip ได้ปีหน้าได้อาจจะปีหนึ่งก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ยก็เอาจริงนะว่านะเอาความพร้อมของแนทกับอนันดาเป็นหลักแหละถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่ถึงเวลาอันนี้ส่วนตัวนะเชื่อนะเชื่อว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของแบบฟ้าลิขิตด้วยอะถ้าเกิดถึงเวลาเขาจะมาก็มาก็อยากให้เป็นเรื่องของธรรมชาติก่อนนะตอนเนี้ยค่ะแต่ถามว่าที่บอกไปหาหมอก็คือตรวจดูความพร้อมของเราว่าโอเคเราต้องโดบอะไรไหม ตรงไหนของเราที่จะต้องแบบฟื้นฟูอะไรบ้างหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ในเรื่องของ process เนี่ยอยากให้เป็นเรื่องของธรรมชาติก่อน
พี่นาขออนุญาตแบบมีคนมาแซวพี่ไหมว่าไม่มีน้ำยา ขออนุญาตขออนุญาตขออนุญาตมีไหมพี่แบบ
ไม่มีเปล่า
ไม่ไม่ไม่ บางทีก็กดดันอยู่นะ พอพูดบ่อยๆมันก็กดดันนะ มันพูดกันไปหมดทุกคนแล้วเนี่ย
มีคนสบประมาทเราเยอะไหมคะ
เออมีคนแบบเพื่อนๆอะไรเงี้ย
ผมไม่ได้ขนาดนั้นไม่ได้ขนาดนั้นโอ้ขอลองก่อนได้ขอลองก่อนได้ไหมใจเย็นๆ
อ๋อ
กูเครียดเลยนะเนี่ยหมอเขาบอกห้ามเครียดเนี่ยอย่ากดดันเนี่ยเราเนี่ยตัวดีเนี่ย
หนูจะพูดว่าอะไรขออนุญาตแล้วกัน
ทั้งครอบครัวทั้งสังคม ตายแล้วเนี่ย
ถ่ายรูปก่อน
อ่า